คนที่โง่ที่สุดก็คือคนที่ไม่แคร์ใคร มันเป็นสัจจะค่ะ เพราะว่าคนเราเกิดมาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราเกิดมาคนเดียวในโลกเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสที่จะได้ทำประโยชน์ เพราะเราไม่ได้เกิดมาคนเดียวในโลก มีหลากหลายชีวิต แล้วก็แต่ละชีวิตเนี่ย ก็มีอะไรที่มันไม่เหมือนกันด้วย ทำให้ได้ศึกษาเรียนรู้กัน และไอ้ความไม่เหมือนกันนั่นแหละที่ถ้าสมมุติว่าเราไม่มี การ เห็นอกเห็นใจหรืออะไรเนี่ย สิ่งที่เรากระทำต่อเขาเนี่ยก็จะเป็นบาปได้เลยนี่คือคนโง่โอกาสที่จะทำบาปมันเยอะ แต่ถ้าเรามีใจที่แคร์เขาอ่ะคือรู้จักคือพูดง่ายๆว่าเรียนรู้ซึ่งกันและกันมันเลยเข้าใจกันมันก็คำว่าแคร์นี่มันเหมือนจะเหมือนห่วงใยเหมือนดูแลเหมือนเอาใจใส่เหมือนความเป็นมิตรแท้ ที่จะต้องเข้าใจกันทั้งหมดนี้เนี่ย เพื่อจะเป็นการประสานไมตรีแล้วเราอยู่ในโลกนี้อย่างผาสุกฉะนั้นแล้วคนขาดจุดนี้แหละ จุดซอฟต์พาวเวอร์อันนี้แหละจึงทำให้ตัดสินว่าเป็นคนโง่ ในความเห็นนะคะเป็นเช่นนั้น ก็ในชีวิตจริงของเราเนี่ย นะ เรามีหมู่กลุ่ม ถามใจเราว่าเราภูมิใจไหม ที่มองเห็นหมู่กลุ่มเราแต่ละคนเนี่ยมีความเจริญคนนี้เจริญอันนี้เจริญนี้ถ้าเรามองเห็นในความเจริญของหมู่กลุ่มทั้งหมดเนี่ย มันก็คือคำตอบแล้วแหละ